โอ้ ลมออกหูพี่น้องลมออกหู
<laughs> บอก
เม็ก ม้วนลงไป
หวัดดีจ้ะ
สวัสดีครับ พ่อพี่น้อง มื้อนี้นุ่งก็สาวอีสาน
เมนู
สิพาพ่อพี่น้องมากินข้าวง่ายนะพี่น้องเนาะ
ที่จริงเปิดสุ่มกัน
สาวอีสานเราสิเปิดสมงัวพี่น้องสมงัวห่อหมู่บ้านนี่เนาะ
ผู้ใดบ่กิน
ข้าวง่ายเฮามื้อนี้พี่น้องมีหยังแหน่ตีมี ป่นปลาดุกเอ็นเนาะปลาดุกหน้าเฮากับสมผักเนี่ยพี่น้องสมผักตาแซ่บตาแซ่บ สมผักบัวเนาะ เนี่ยพี่น้องสมผักบัว นี่ก็หัวข่าอ่อนพี่น้องหัวข่าอ่อน
ส้ม
พอดีกินสมผักบัว
มา แซ่บบ่ เอ้ยหิวได้ปะสิกินได้ปะ
ข่าอ่อนพี่น้อง ผักเขามีหลายอย่างเนาะ ผักเม็กผักติ้วพี่น้อง
ลีถอยลูก
ผักเม็กสดเนาะ
ถอย อ่ะ
ผักติ้วสดเอาสาวอีสานลงมือแล้วมามาพี่น้องมา
แซ่บทำใจ
ยังกินอีสานบ้านเฮาเนาะ กินแบบง่ายๆนะพี่น้องเนาะ
ค่ะพี่น้อง
เนี่ยโอ้ยสมผักเป็นตาแสกพี่น้องบัวตอนใหญ่เนาะ
กินกับข้าวกับแซ่บพี่น้อง คำเขาสาวสารไงครับมื้อนี้
แซ่บพี่น้อง
สุดยอด
สมว่าคันหมู่บ้านพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อที่เพิ่นผู้บ่กินดิบเนาะ สมว่าสาวอีสาน แซ่บพี่น้อง ของว่าต้องมีพริกดิบด้วยสาวอีสาน
เป็นกระเพาะแล้ววน
ครับกินกับพริกสดๆพี่น้อง พริกสดๆ
เขาที่มีสีออกนะ แซ่บคักพี่น้อง
พริกสดครับ
บ่กินเผ็ดบ่ได้
แซ่บพี่น้องแซ่บ เขาทาเขาทาจะข้ามก่อน
จวดเลยนะจ้ะ
จวดง่ายพี่น้องจวดง่าย ใส่ละหน่วยกัด โอ้ ลมออกหูพี่น้องลมออกหู
<laughs> บอก ค่ะพี่น้อง ผักกระจัด
หน้าแดงอ่ะนะครับ
<laughs>
พี่รอดเลย
รสต้มเผ็ด
ลูกโดดก็แกปะ
จัง ลมจังแลนดี
เลือดล่มแล่นดิดนายพี่น้องมันหน้าแดงยิ่งขึ้นมาแล้ว ข้าพี่น้องข้า คุยกับปนเนาะ ปนปลาดุกหน้าบ้านเขาปลาดุกเอ็นเนาะ
ผักติ๋ว แซ่บ
แซ่บแซ่บพี่น้อง ผักเม็ก ม้วนลงไป
นี่พี่น้อง ต้มข่า ต้มข่าป่นปลาพี่น้องเอ้ยแต่แม่นแซ่บครับ สุดยอดครับพี่น้องพี่นี่
สูซ่า
ห่อสมกระแซ่บ
หัวขาดหัวเงี้ยพี่น้อง ม้วนลงไป
ผักเม็ก
ผักเม็กบ่ฝาดพี่น้อง มัน ก็ออกมันๆเลย อยู่เงี้ยของหนุ่มอีสานพี่น้องอยู่หลังบ้านเนาะ
ลูกโดดอีกไหมไอ้นุ่ม แซ่บครับ สม
พริกยังว่าเผ็ดพี่น้องเอ้ย เผ็ดครับ ภาคอีสานกันย่องกิน ไอ้หนุ่มกินแต่พริก อย่าค้ำกัน โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง สมงัวเนาะ กัดพริกกลับ
แค่พวง ปลูกเองพี่น้อง ต้มข่าไหม สุดยอดเลยต้มข่า แซ่บคักแซ่บแน่มึง ของโปรดสาวอีสานก็ต้มข่าพี่น้อง มันกับผักติ้ว
หัวยังไงกินบนหัวยังแซ่บพี่น้อง ข้าวเอาแซ่บ การอ่อนพี่น้องเอ้ยแซ่บครับ
สมหัวก็แซ่บพี่น้อง คิดเอาเองก็แซ่บคัก
ข้ากับบืดบ่อยากพี่น้องอยู่หลังบ้านรดน้ำโป่งอากรากนี่ พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย ผักน้ำสวนกัน
แซ่บครับพี่น้องมาเด้อต้มข่ากับป่นปลา เข้ากันครับพี่น้อง
แซ่บครับ
ผักบัว
ขอบคุณด้วยพี่น้องที่มาติดตามรับชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์
ให้สาวอีสานเด้อพี่น้องให้กำลังใจสาวอีสาน
กดติดตาม คำนมเนาะเดี๋ยวคลิปใหม่ต่อไปเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันนะพี่น้องเนาะ
แม่น ให้ยุบไปนำกันโดนๆเด้อพี่น้องเด้อ
คลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนครับ
คลิปหน้ามากันบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ